ยอมแล้วค่ะโดนแกล้งค่ะ เออเอ้ย
จะจำบอกป้าตาย
เออสายเต็มรองเท้าป๊าป๊าเลย พี่น้องก่อสร้างเหรอ
มาถ่ายรูป
อู้ เต็มแล้ว อ่ะตักขึ้นมา แล้วไปเทที่ไหนอะครับลูก
ทีนี้
อ่ะเทเลย เทเลย ถอยปีบปีบเอาเท ยกขึ้นมาว้าปีบปีบปีบหนักมากใช่ไหม โอ้ ลงมาอ๋อหมดเลย ให้
ยังใจละนะ
นายยีราฟมาใหม่แล้ว
ของลูกแล้ว ของเจ๊สาย
อ้าวทำให้เต็มรถบรรทุกอีกหนึ่งครั้งแล้ว
ฮะ ตรงไหน
อ่าใส่ต้นไม้ตักใส่ต้นไม้มา
อะ อะ
เลอะไหมลูก
เวอ อะ
ครับ
ถ่ายรูปลงทุกด้วย
ใส่รถบรรทุกด้วยนี่ นี่ไงรถบรรทุกเต็มอ่ะพี่แทนตักใส่รถบรรทุกเลย ใส่เลยเอาให้เต็ม ว้าวสุดยอดเออ เต็มยัง
จัง
ใส่อีกใส่อีกใส่อีกอ่าใส่เลย
ไม่แจ้
โอ
ไม่ได้จำ
้ อืม
อ่ะ อุ้ยต้องไปล้าง
ต้องไปล้างใครแกล้ง
ปะ ทาง
เอ้าใส่เท้าตัวเองด้วย ไปไปล้างไหม ไปล้างกันยัง
ยัง
ยังอ่ะลูกเอ้ย โอ้ยทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
มันติดมาก
มันติดมากลูกค่อยๆค่อยๆโอ
พี่กูหนู้ไม่ได้ตั้งใจ
พี่ไม่ได้ตั้งใจแกล้งลูก
ไอ้ของแม่
นี่ของแม่อ่ะพี่ทานมาช่วยกัน โอ้พี่ก็เติมพี่ทานก็เติมอ่ะเติมให้เต็ม แล้วเดี๋ยวเอาไปเทใส่ตรงรถจับมือนะ อืม คันนู้นด้วยพี่เทนช่วยน้องเติมคันนู้นด้วยคันนู้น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  ใช่อ่ะ
โอ้ย
เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับลูกขอโทษนะ
ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
ว้า เช็คก่อน
เข้าตาไหมลูก
อ๋อ เวลาถือของต้องระวังนะลูกมองซ้ายมองขวาด้วยนะ
อืมเดี๋ยวโดนทรายหน้า
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกมันเปียก
รถบรรทุกเต็มเปี่ยมเลยเอ้ยเออใครแกล้งป๊าป๊าเนี่ย ใครมาแกล้งป๊าป๊า เอ้าเกิดอะไรขึ้น
ป๊าป๊าสกปรกเลย
รองเท้าฟ้าสกปรกเลยทำไง
ต้องไปล้าง
ต้องไปล้างเอาอีกเอาอีกอ่ะ อุ้ย แย่เลย
ไม่ได้เลยรองเท้าป๊าสกปรก
นิทานแกล้งหมาป้าเหรอยิ้มเลยเหรอสนุกอ่ะว้ายไหนสนุกไหม
ดู
<laughs>
ทางบ้านป๊า